สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำการทดลองเรื่อง ตกสู่พื้นหรือไม่ โดยอุปกรณ์ของเรานะคะก็จะประกอบด้วยกระดาษนะคะ เมื่อนำมาขยำก็จะได้เป็นก้อนกระดาษในลักษณะนี้นะคะ โดยวิธีการทดลองนะคะก็คือ เราจะให้นักเรียนแต่ละคนนะคะทำการทดลองโดยปล่อยกระดาษให้ตกจากมือ ขว้างก้อนกระดาษ และสุดท้ายนะคะก็คือให้โยนก้อนกระดาษขึ้นไปในอากาศในแนวตรงนะคะ จากนั้นก็ให้สังเกตการทดลองแล้วก็บันทึกผลทุกขั้นตอนเลยค่ะ สำหรับตารางบันทึกผลการทดลองนะคะ เมื่อปล่อยกระดาษนะคะ ให้ตกจากมือ ผลที่เกิดขึ้นก็คือ กระดาษนะคะก็จะ ตกลงจากมือเลยนะคะ ส่วน ข้อที่สองนะคะคือขว้างก้อนกระดาษก็คือกระดาษจะตกลงอย่างรวดเร็วนะคะ ส่วนข้อที่สามนะคะ โยนก้อนกระดาษขึ้นไปในอากาศก็คือ จะใช้ระยะเวลาสักนิดนึงนะคะ เมื่อ ก้อนกระดาษนะคะลอยขึ้นไปแล้วก็ใช้เวลาในการตกลงมาอีกค่ะ สำหรับคำถามหลังการทดลองนะคะ ข้อที่หนึ่งแรงอะไรที่ทำให้วัตถุตกลงมาสู่พื้นคำตอบก็คือแรงโน้มแรงโน้มถ่วงของโลกค่ะ ข้อที่สองนะคะ ลักษณะของกระดาษแบบไหนที่สามารถลอยอยู่ได้นานที่สุดนะคะ ก็คือ กระดาษที่เป็นแผ่นแบบนี้นะคะ สรุปผลการทดลอง การที่วัตถุตกลงสู่พื้นก็แสดงว่ามีแรงชนิดหนึ่งมากระทำต่อวัตถุ ซึ่งแรงชนิดนั้นก็คือแรงโน้มถ่วงของโลก โดยแรงโน้มถ่วงของโลกจะทำให้วัตถุมีลักษณะเข้าสู่ศูนย์กลางของโลก และทำให้วัตถุสิ่งของต่างๆ มีน้ำหนักได้ค่ะ สำหรับการทดลองในวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ